สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในบทที่ 4 รูปเรขาคณิตเรื่อง รูปเรขาคณิต2มิติที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าแต่ละวันที่นักเรียนพบเนี่ย เป็นรูปเรขาคณิต2มิติชนิดใดบ้าง รูปเรขาคณิต2มิตินะคะ จากที่เราเรียนไปนะคะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม สามเหลี่ยมอีกรูปแบบหนึ่ง รูปอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย รูปนี้คือรูปสองมิติชนิดใด จากที่เราดูจำนวนด้านและก็จำนวนมุมแล้วนะคะ เราก็สามารถบอกได้เลยว่ามันคือรูปสามเหลี่ยม เพราะว่าอะไรคะ มี3ด้านและมี3มุม ต่อมาก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะว่าอะไรคะ มี4ด้านแล้วก็มี4มุม รูปนี้2มิติชนิดใดคะ ห้าเหลี่ยม เพราะว่ามี5ด้าน แล้วก็มี5มุม ต่อมานี้ก็จะเป็นรูปหกเหลี่ยม เพราะว่ามี6ด้านและมี6มุม ต่อมารูปนี้ล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นรูปแปดเหลี่ยม เพราะว่ามี8ด้านและก็มี8มุม รูปนี้คือรูปวงกลม และรูปวง รีค่ะ รูปเรขาคณิต2มิติ ที่เราพบในชีวิตประจำวันนะคะ มีชนิดใดบ้าง จำแนกได้อย่างไรนะคะ ก็สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราส่วนใหญ่มักจะมีส่วน หรือมีลักษณะที่มันเหมือนหรือคล้ายกับรูป เรขาคณิต2มิติที่เราเรียนไปกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ แล้วก็เขียนแบบฝึกหัดที่3ลงไปนะคะ ในสมุด ลอกโจทย์ด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องวาดรูปนะคะนักเรียน ข้อ1 เขาบอกว่าส่วนที่แรงเงาเป็นรูปเรขาคณิต2มิติชนิดใด นักเรียนดูข้อ1ค่ะ รูปที่แรงเงาก็คืออันที่เป็นด้านที่สีเทาๆเนี่ยค่ะนักเรียน ชนิดใดคะ นับสิ 1 2 3 4 แล้วก็5 เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมก็ตอบรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะนักเรียน ต่อมาข้อ2ใหญ่เขาบอกว่า รูปเรขาคณิตที่ล้อมรอบด้วยเส้นสีเขียว เป็นรูปเรขาคณิต2มิติชนิดใดอะไรรูปที่ล้อมรอบด้วยเส้นสีเขียวเห็นไหมคะ เป็นรูป เรขาคณิต2มิติชนิดใดมาดูข้อ1รูปอะไรเนี่ย ข้อ2นับ จำนวนด้านจำนวนเหลี่ยมแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อ1ใหญ่มี6ข้อ ข้อ2ใหญ่มี9ข้อนะคะไม่ต้องวาดรูปทั้ง9ข้อเลยค่ะ ต่อมานะคะยกตัวอย่างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ที่มีบางส่วนมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายรูปเรขาคณิต2มิติ มาดูแบบฝึกหัดที่4เขาบอกว่า ข้อ1ใหญ่นะคะรูปสิ่งของที่กำหนดให้ มีส่วนที่แรงเงาเป็นรูปเรขาคณิต2มิติชนิดใดดูตัวอย่าง สีเทาก็คือบริเวณตรงนี้1 2 3 4มี4ด้านแปลว่าเป็นรูป สี่เหลี่ยมมาดูข้อ งานของเรานะคะข้อ1สี่เหลี่ยมนะมีกี่ด้านนักเรียนนับจำนวนด้านแล้วก็ตอบได้เลยค่ะ มีทั้งหมด9ข้อนะคะนักเรียน ต่อมาข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่ให้นักเรียน ดูภาพ รูปเรขาคณิตที่ล้อมรอบด้วยเส้นสีฟ้า เส้นสีฟ้านะคะ เป็นรูปเรขาคณิต2มิติชนิดใด มีทั้งหมด8ข้อนะคะ8รูปนักเรียนดูแล้วก็รูปไหนที่ล้อมรอบด้วยสี ฟ้า ก็ตอบเลยค่ะเอามาตอบ ภาระงานนะคะในวันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดที่3แล้วก็แบบฝึกหัดที่4 2แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำเมื่อทำเสร็จแล้ว ถ่ายส่งในอัลบั้มของตัวเองนักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ